หนาวไหมเนี่ย ฮะ แตงโม
ป้าดูดีน้องมาเกาะขาหนู
อืมอืม ดูแตงโมอาบน้ำ สั่นแล้วนี่
ทุกคนอยากเจอนกตัวน้อยไหม
ไหน
น้องตัวนี้ชอบขี้ใส่มือมากมากเลย
อืม ชื่ออะไรลูก
ชื่อว่าขนุน
อืม
ตอนแรกชื่อว่าขุนทองแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อขนุนหลายชื่อหลายใจ
<laughs> เดี๋ยวดูแตงโมก่อนแตงโมอาบน้ำ
ทุกคนดูแตงโมนะคะ
อ้าวอาบเสร็จแล้ว
แตงโม เวลาอาบน้ำนะคะสีก็กระสวยนะคะ อ๋อทุกคนถามว่า
สวัสดีครับ
ไอแต่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะก็
อืม ดูสวัสดีครับ
เป็นผู้ชายนะคะก็เป็นชื่อว่าแตงแตงตอนชื่อนะคะใครตั้งนะ
สวัสดีครับก่อนเร็ว หนาวไหมหนาวไหม
ไม่รู้นะคะ
หนาวไหมครับผมครับผมก่อนครับผมครับผมเร็ว
ใครเป็นคนตั้งก็ไม่รู้นะคะก็คือ
แตงโมครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องก็กระโตแบบนี้นะคะนี่
อืมครับผม สวัสดีครับ
ดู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 
เดี๋ยวมันงับน้องอย่า
ดู
มันยิ่งดุดุอยู่ ครับผม
น้องชอบความอบอุ่นนะคะ
ครับผมก่อนเร็ว แตงโม
ไม่มีแดดก็ให้เล่นแล้
แดดไม่มีอ่ะ
ว
หนาวไหมอ่ะ หนาวไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปตากแดดมา
หนาวไหม สวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับแตงโม
ไป
สวัสดีครับ
ไป
สวัสดีครับเร็ว
เล่นกับแม่ไป
ครับผมด้วยครับผม ครับผม ครับผมเร็ว ครับผม อืม
Daddy go baby
อืม อาบน้ำอะไรตอนนี้อะฮะไม่ดูเวลาเลยแตงโม
ไม่ดูเวลาเลยน้อง ต้องดูน้องเป็นตัวอย่างอ่ะต้องดูน้องเป็นตัวอย่าง
สั่นเลย ครับผม
ลองหลงลูก
ครับผม
ต้องดูน้อง
สวัสดีครับ